ซ่งซียังไม่มาอีกเหรอคงไม่ได้ถูกขโมยดื่มไปใช่ไหมไม่รู้ว่าท่านประธานคิดยังไงจ้างคนขี้เหร่ขนาดนี้มาเป็นเลขาพวกเธอว่าไหมประธานคงไม่มีรสนิยมชอบคนขี้เหร่เนอะนี่เธอไม่มีงานทำบ้างเหรอมันนั่งนินทาชาวบ้านเขาทั้งวันเนี่ยถ้าเลขาส่งได้ยินเข้าระวังเขาจะฟ้องประธานนะเธอเป็นแค่เยเลขาตัวเล็กๆฉันจะกลัวทำไม
ท่านประธานคงไม่กล้ามองเธอแม้แต่แวบเดียวตั้งกฎห้ามมีความรักในออฟฟิศก็เพื่อเตือนเธอนั่นแหละอย่าคิดอะไรเกินเลยไป นางฟ้าจ๋าเธอเป็นเลขาใหม่เหรอจ๊ะที่ที่เธอนั่งเป็นของเลขาส่งนะ เธอมาแทนคนนั้นเหรอ
หรือว่าประธานเข้าใจแล้ว ไล่ยายขี้เหร่ออกแล้ว
ฉัน คือเลขาซ่องที่พวกเธอพูดถึง
ฮะ
ฮะ
เอ
เอ๊ะ
องง
ฮะเกือบลืมไปเลย
ฮะอะไร อุ๊ย
อเมริกาโน่หวานน้อย เอาไปเลย
กาแฟของฉัน
อะไรเนี่ย
และส่วนของแกนั้น
ฮะอุ๊ยโอ้โหโหลเลย
น่าขยะแขยงจริง
นี่
ท่านประธาน โปรดเซ็นชื่อด้วยค่ะ
เหตุผล
ท่านประธานฉันไม่ค่อยพอใจกับการแสดงของคุณเมื่อคืน เรามาแยกทางกันดีๆเถอะค่ะ
เลขาส่งไม่พอใจการแสดงอะไรของผม เป็นเรื่องงาน หรือเรื่องบนเตียงกันเล่า
ฉันรู้สึกว่าท่านประธานเมื่อคืนรุนแรงเกินไปค่ะ ฉันไม่ชอบใจ
ฮ่าฮ่า เลขาส่งไม่ชอบอะไรที่รุนแรงเกินไปสินะหรือว่าชอบแบบสั้นๆเร็วๆ
ฉันชอบแบบพอดีพอดีค่ะ
ผมเข้าใจแล้ว
ขอบคุณท่านประธานฉันจะไปที่ฝ่ายบุคคลเรื่องการลาออก ฮัลโหลในหน้าใช่ไหม ฉันจะขายบ้านผู้ซื้อต้องจ่ายเงินทั้งหมดในครั้งเดียว เวลาที่เร็วที่สุดที่จะโอนได้คือพรุ่งนี้ ค่ะ
นี่ เลขาส่งจริงๆเหรอเลขาส่งคนก่อนหน้าเป็นคนฟันเกตอนนี้เธอสวยเหมือนนางฟ้าเลยอะ
นี่ไง
อ๋อ
ตอนนี้พวกเธอเชื่อแล้วใช่ไหม?